ก่อนหน้านั้นน่ะผมมีแรงบันดาลใจที่อยากจะประสบความสำเร็จอะไรบางอย่าง คือจริงๆแล้วอ่ะมีความรู้สึกว่าเราก็อยากเป็นคนที่แบบว่ามีอิสระมีความมั่งคั่งอะไรกับคนอื่นเขาบ้างเนี่ยคือมีความตั้งใจแบบนั้นนะก็พยายามทำหลายๆอย่าง แต่แบบว่าความตั้งใจที่แบบว่าจะทำให้มันเป็นแบบว่าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงขนาดนั้นนะคือผมเคยตั้งใจทำแบบขายผ้าทำออนไลน์อะไรเงี้ยคือพอทำไปได้ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็เลิกแล้วเราก็คิดตัวผมเองก็คิดว่าเหมือนแบบว่าเราเป็นเป็ดหรือเปล่านะคือทำอะไรก็เหมือนแบบแค่เก่งในระดับหนึ่งแต่ไม่เก่งที่สุดสักอย่างก็พอทำไปหลายๆอย่างเข้าเนี่ยมาวันหนึ่งก็มองว่าถ้าเกิดว่าวันนี้จะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้มัน success เนี่ยงั้นก็เลือกของที่แบบว่าคนส่วนใหญ่ที่เขามั่งคั่งเนี่ยเขาทำแล้วมัน success หุ้นลองละธุรกิจก็มีละงั้นครั้งเนี้ยขออสังหาแล้วกัน ตอนนั้นก็เลยคิดอย่างนั้น ถ้าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะเติบโตด้านอสังหาริมทรัพย์ เร็วๆนี้ผมกำลังจะเปิดคอร์ส VIP Mentor ที่จะช่วยดูแลเฉพาะเคสของคุณ สนใจทักมาได้ที่ Line @Joe Property ทักก่อนได้ก่อนมีที่นั่งจำนวนจำกัดครับ